สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกมล นิจกรวงศา นักศึกษาชั้นปีที่4/1 คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ค่ะ วันนี้จะมาสอนทักษะการยิงประตูฟุตบอลค่ะ ค่ะการยิงประตูฟุตบอลด้วยหลังเท้านะคะ เป็นทักษะสำคัญในการเล่นกีฬาฟุตบอล เพราะการยิงประตูด้วยหลังเท้า ลูกฟุตบอลจะมีลักษณะที่พุ่งและมีความแรงค่ะทำให้ผู้รักษาประตูรับลูกฟุตบอลได้ยาก และการยิงประตูด้วยหลังเท้าจะต้องยิงไปทางมุมซ้ายและมุมขวา เพราะจะหลีกเลี่ยงผู้รักษาประตูทำให้ผู้รักษาประตูรับลูกฟุตบอลได้ยากค่ะ แต่มีข้อเสียนะคะ คือการยิงประตูด้วยหลังเท้าจะทำให้ควบคุมทิศทางบอลได้ยากมากค่ะ ค่ะ หลักสำคัญในการยิงประตูฟุตบอลด้วยหลังเท้านะคะ 1. อยู่ในท่าเตรียมพร้อม 2. จัดท่าทางในการยิง 3. สายตามองบอลและมีสมาธินะคะ 4. ควบคุมทิศทางและน้ำหนักของบอล 5. ในขณะที่ยิงผู้ฝึกจะต้องล็อกข้อเท้าด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการฝึกการยิงประตูฟุตบอลด้วยหลังเท้าในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะนำทักษะไปต่อยอดในการฝึกซ้อม และพัฒนาไปสู่การแข่งขัน จริงๆได้นะคะ